สวัสดีค่ะ จากร้านอาณาจักรกางเกงนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ค้าจะมารีวิวสินค้าให้ลูกค้าดูอีกหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นกางเกงแฟชั่นงานเกาหลีที่เราจัดโปรอยู่ตัวละ 15 บาทตอนนี้นะคะ ที่เราจัดโปรอยู่ย้ำนะคะ 15 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูสภาพงานว่าประมาณไหนงานตัวนี้คืองานที่จัดแล้วที่จะส่งลูกค้าจริงวันนี้ 200 ตัวนะคะ แฟชั่นเกาหลีนะคะงานตัวนี้จะส่งไปภูเก็ตนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ลูกค้าดูว่าสภาพงานประมาณไหนนะ 15 บาทค่ะ แบบจะได้คละกันไปจะไม่มีแบบตายตัวนะคะ ตัวแฟชั่นแบบจะได้คละกันไปนะคะ อันนี้เป็นแบบแต่งขานะคะ ตัวนี้เป็นแบบเรียบๆ ตัวนี้ก็เป็นเอวสูงแบบเรียบๆใส่แล้วสวยค่ะ ไปไวหน่อยนะคะแม่ค้าจะได้ให้ดูหลายๆตัวอันนี้ก็จะเป็นแบบแต่งขาดนะคะ สีก็จะคละกันไปนะคะอย่างตัวนี้จะเป็นสีควันบุหรี่นะคะ สีควันบุหรี่แบบแต่งขาดนะคะ อันนี้ก็เก๋ๆหน่อยกระเป๋าแลบลิ้น <laughs> ลายสก๊อต อันนี้คืองานจริงที่เราจะจัดส่งให้ลูกค้านะคะ15 บาทนะคะ สีก็จะได้คละกันไป งานนี้เอาไปขาย59 2ตัวร้อยได้สบายเลยลูกค้า ใครชอบแบบขายเอามัน39 3ตัวร้อย กำไรก็ยังเหลือเยอะอะลูกค้า3ตัวร้อยอะ ต้นทุน15 บาท อันนี้เป็นเอวสูง กระดุม4 เม็ด โอเค สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจเป็นขาสั้นแฟชั่น15 บาทที่จัดโปรอยู่ตัวนี้นะคะ จัดโปรอยู่ที่15 บาทเลทส่งขออนุญาตส่งขั้นต่ำที่100ตัวนะคะขออนุญาตส่งขั้นต่ำที่100ตัว100ตัวจะได้ราคาอยู่ที่15 บาทนะคะงานตัวนี้นะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ผ่านเบอร์โทร 061-890-3223 นะคะเบอร์โทรนี้สามารถแอดไลน์ได้นะคะแอดไลน์จาก